หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆได้ประโยชน์ทางกายคือได้ออกซิเจน
ครับ
ร่างกายได้ออกซิเจนผ่องใสขึ้นมาเลย
ครับ
อันนี้พวกเราหายใจสังกตายพอแฟบพอแฟบพอไม่ตายไม่ตายหรอกแต่มันไม่ได้คุณภาพ จิตใจได้คุณภาพคือได้สติสองอย่างนี้จิตใจก็ได้คุณภาพกายก็ได้คุณภาพแต่ไม่เอา เพราะมันโดนลากด้วยสัญญาอารมณ์อารมณ์ที่มา ล้อมรอบเราอยู่นี่มันดึงเรารั้งเรา แค่เรารั้งเข้าไปในพุทโธจริงๆจังๆประมาณวันละ10 นาทีเป็นนิสัยละ จากนั้นจะเห็นคุณค่าของคำว่าตั้งสติคือลมหายใจเข้ายาวๆออกยาวๆเนี่ยมันได้ออกซิเจน
ทำได้ทุกเวลาหลวงพ่อ
มันไม่ต้องไปหาสารอาหารอย่างอื่นหรอกมันจะผ่องใสขึ้นมาเลย เพราะออกซิเจนขึ้นไปอันนี้มันเหมือนไม่ตายมันได้ประมาณนั้น มันไปฟอกเลือดไม่ได้พอที่จะไม่มีคุณภาพร่างกายเราไม่มีคุณภาพโรคหลายหลายโรคเข้ามารุมเร้าอันนี้ทางกายนะ
ครับ
เราพิสูจน์ได้โดยวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำไป เพราะเลือดเราหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ปั๊มไปใช้งานดูดมาปั๊มไปดูดมาดูดมาคือมาฟอกด้วยออกซิเจนออกซิเจนอยู่ที่ปอดปอดเราเนี่ยหายใจฟอดแฟดฟอดแฟดถึงนี่ ไม่ถึงท้องไม่ถึงปอดหรอกถึงท้องเอาเลยหอยไปนิดหนึ่งมันออกมาแล้วเพราะเราไม่ตั้งใจถ้าเราตั้งใจสูดลึกๆมันจะได้ออกซิเจนส่วนเกินนั่นแหละมันจะไปฟอกเลือดเลือดมีคุณภาพเอาไปใช้งาน ร่างกายและร่าเริงผ่องใสโรคภัยไข้เจ็บจะน้อยลงมีรักษาได้การตั้งหายใจลึกๆมันผิดปกติคือต้องตั้งสติ
ครับ
การตั้งสติเป็นปัจจุบันจิต ปัจจุบันกายคือได้ลมปัจจุบันจิตคือสติสองอย่างนี้มาบวกกันมันจะเป็นนิวเคลียร์ระเบิดตูมตามตูมตามขึ้นมาได้ผล
สาธุ
อันนี้สงมากเลยนะนี่เราจะเอาหลักนี้ไปใช้เลย
สาธุ
เอาแล้วเอวัง
สาธุเอา